สวัสดีครับ พบกับดร.กอล์ฟเรื่องเยอะเช่นเคย วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ NASA เรื่องของเฮลิคอปเตอร์ เรื่องของอุปกรณ์ที่บินได้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก ที่ไปบินอยู่ที่ดาวดวงอื่นที่ไม่ใช่โลก นั่นคือเฮลิคอปเตอร์ที่ชื่อว่า Ingenuity Helicopter เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สร้างขึ้นโดย NASA นะครับ ก็คือสร้างจากJPL หรือเรียกว่า Jet Propulsion Laboratory ที่เมืองพาซาดีนา แคลิฟอร์เนีย ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็เป็นหน่วยงานหนึ่งของ NASA ในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจอวกาศ ตัวลักษณะของ Ingenuity Helicopter เนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ 1.8 กิโลกรัม นี่คือน้ำหนักที่อยู่บนดาวอังคาร ทำการบินครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2021 ก็คือปีนี้นี่เอง เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำแรกที่บินได้บนดาวดวงอื่น แล้วควบคุมการบินเนี่ยจากโลก โดยครั้งแรกสุดเนี่ย NASA ตั้งเป้าให้บินขึ้นจากพื้นนะครับที่ความสูงประมาณ 10 ฟุตจากพื้น แล้วบินเป็นระยะเวลาประมาณ 40 วินาทีก่อนที่จะล่อนลงสู่พื้น นี่คือเป็นแผนการครั้งแรกของ NASA ในปัจจุบันณเวลานี้ก็ได้ทำการบินไปแล้ว 10 กว่าครั้งนะครับ ประมาณ 10 14 15 ครั้งเนี่ยตัวไอ้ Ingenuity Helicopter ซึ่งมากกว่าที่คาดการเอาไว้ ประสบความสำเร็จนะครับ NASA ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่สำหรับการบินตัวเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ที่ดาวอังคาร เปรียบเสมือนความสำเร็จเนี่ยได้เทียบเท่ากับพี่น้องตระกูลไรท์ที่สร้างแล้วก็บินเครื่องบินลำแรกของโลกได้เลย ในประวัติศาสตร์นะครับเมื่อ100 ปีที่แล้วประมาณ100 ปีที่แล้วที่พี่น้องตระกูลไรท์สร้างเครื่องบินและบิน ก็เหมือนกับที่ NASA เนี่ยสร้างเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไปบินอยู่ที่ดาวอังคาร จุดประสงค์ของตัวเฮลิคอปเตอร์นี้นะครับก็คือเพื่อที่จะทำการถ่ายภาพ ภาพวิว ภาพลักษณะภูมิศาสตร์ของตัวดาวอังคาร และยังสามารถที่จะใช้ในการขนส่งเล็กๆน้อยๆนะครับระหว่างจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้ แล้วก็การบินด้วยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการเดินทางบนดาวอังคาร เพราะว่าดาวอังคารมีลักษณะพื้นที่ที่เป็นขรุขระนะครับ มันไม่ผิวเรียบแล้วก็มีความชัน เพราะฉะนั้นถ้าใช้ตัวโรเวอร์เคลื่อนที่อย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงทุกจุดได้ ความสำเร็จอันนี้เนี่ยเป็นความสำเร็จที่ใหญ่เนื่องจากว่าลักษณะของดาวอังคารเนี่ยไม่เหมือนกับโลก ดาวอังคารอยู่ห่างจากโลกประมาณ 55 ล้านกิโลเมตร ดาวอังคารมีขนาดเล็กกว่าโลกนะครับโลกมีปริมาตรประมาณ 6 เท่าของดาวอังคาร เวลาดาวอังคารเนี่ยนะครับเวลาที่หมุนรอบตัวเองเนี่ยก็จะใช้เวลาพอๆกับโลก แต่ว่าดาวอังคารมีความหนาแน่นน้อยกว่าโลก โดยมีความหนาแน่นเนี่ยประมาณแค่ 1% เท่านั้น นะครับของบรรยากาศ เมื่อเทียบกับโลก อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่สร้างอุปสรรคสำหรับเวลาที่จะทำการบินนะครับสำหรับตัวเฮลิคอปเตอร์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย และนอกจากนี้เนี่ย ดาวอังคารยังมีช่วงของอุณหภูมิเนี่ย นะครับร้อนกับเย็นเนี่ย ต่างกับโลกมาก อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกจะอยู่ที่ประมาณ 14 องศาเซลเซียส ขณะที่อุณหภูมิเฉลี่ยของดาวอังคารอยู่ที่ลบ 63 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นสภาพที่หนาวจัดเย็นจัด แล้วก็บรรยากาศใน ดาวอังคารก็ต่างจากโลกมาก โลกเราบรรยากาศจะประกอบไปด้วยตัวไนโตรเจนเป็นหลัก แล้วก็มีออกซิเจนนะครับ มีอาร์กอน แล้วก็มีแก๊สอื่นๆอีกเล็กน้อย ในขณะที่บรรยากาศในดาวอังคารนั้น แก๊สส่วนใหญ่ที่มีก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็จะมีไอน้ำอยู่บ้างนิดหน่อย เพราะฉะนั้นด้วยความต่างของสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะทำให้ทาง NASA ต้องออกแบบตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ย นะครับที่สามารถ จะบินได้ที่บรรยากาศของดาวอังคาร แล้วก็ไม่เคยมีใครที่จะรู้มาก่อนว่า มันจะบินได้จริงหรือเปล่า ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น สภาพบรรยากาศแบบนั้นนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ NASA นะครับแล้วก็เป็นการเปิดโลกของการสำรวจ ที่ดวงดาวอื่น นะฮะเป็น มิติใหม่ของการสำรวจเลยก็ว่าได้ แต่ว่า Ingenuity Helicopter เนี้เป็นเพียงแค่การสาธิตทางเทคโนโลยีว่ามันสามารถทำได้นะครับแล้วก็ NASA ก็ได้มีการวางแผนที่จะส่ง ตัวอุปกรณ์ที่บินได้ขึ้นไปใหม่นะครับอาจจะเป็นโดรนหรือเป็นเฮลิคอปเตอร์ นะครับหรือจะเป็นเครื่องบินก็แล้วแต่ทีนี้เรามาดูลักษณะของตัว Ingenuity Helicopter ว่าเป็นยังไงนะครับลักษณะรูปร่างของมันก็จะมีลักษณะเป็นกล่อง นะเป็นกล่องนะครับกล่องสี่เหลี่ยม นี่คือตัว body ของมัน โดยบนด้านบนของกล่องก็จะต่อเข้ากับใบพัด จะมีใบพัด 2 ตัว และเหนือใบพัดขึ้นไปก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แผงเสาอากาศ ในขณะที่ด้านล่างของกล่องเนี่ย นะครับที่มุมทั้ง 4 ด้านของกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็จะเป็นขา นะครับจะเป็นขายาวๆยื่นออกมานะครับก็อันนี้คือลักษณะ รูปร่างของตัว Ingenuity Helicopter ตัวนี้ นะครับทีนี้ลักษณะพิเศษของตัวอุปกรณ์ต่างๆที่ อยู่ในตัวเฮลิคอปเตอร์นี้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของใบพัด NASA ได้สร้างใบพัดของตัวเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้2ใบพัด โดยมีขนาดใบพัดเนี่ย ความยาวประมาณ 2 ฟุต วัสดุที่สร้าง ใบพัดเนี่ยก็ทำมาจาก คาร์บอนไฟเบอร์หรือเส้นใยคาร์บอนนะครับ โดยที่ข้างในของใบพัดนั้นเป็นโฟม นะเพราะฉะนั้นลักษณะของใบพัดก็จะเป็นไงข้างนอกจะแข็งนะครับคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันจะมีความ แข็งสูงนะครับมีความแข็งแรงสูง ในขณะที่ข้างในมันจะเป็นโฟมมันก็จะเบา นะครับธรรมชาติของใบพัดเนี่ยเวลามันหมุน มันก็จะเกิดลักษณะเป็นแบบ กระเพื่อมนะครับก็คือที่ปลายของใบพัดก็จะมีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง นะ มันลักษณะนี้คล้ายๆกับเวลาเราขี่จักรยาน แล้วเราที่คันบังคับของจักรยานเนี่ยเราก็แขวนถุงนะครับหรือเวลาเราไปซื้อของช้อปปิ้งแล้วก็แขวนถุงที่มีน้ำหนัก2ถุง นะฮะถุงหนึ่งไว้ปลายข้างหนึ่งอีกถุงหนึ่งไว้ข้างหนึ่งแล้วเราขี่จักรยานเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการเหวี่ยง นะครับแล้วก็จะลักษณะแบบนั้นแบบเดียวกับที่ใบพัดของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมีการหมุน เพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ทาง NASA ก็เลยต้องออกแบบตัวใบพัดเนี่ย ให้มันมีน้ำหนักเบา ในขณะเดียวกันที่ก็ต้องมีความแข็งเนี่ยมีความค่า stiffness หรือความแข็งตึงที่สูง เพื่อที่จะนะครับลดการ กระเพื่อมของใบพัดในเวลาที่มันหมุนนั่นเอง เพื่อให้ใบพัดเนี่ยมันจะได้หมุนได้คงที่ ก็จะสามารถ นะครับควบคุมการบินของตัวเฮลิคอปเตอร์ได้ง่าย อันถัดไป สำหรับอุปกรณ์ของตัว Ingenuity Helicopter ก็คือตัวโรเตอร์ ซึ่งก็คือจะอยู่ในส่วนที่เป็นตัวกล่องตัว body ตัวโรเตอร์เนี่ยหรือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการหมุนหรือเป็นมอเตอร์ NASA ต้องออกแบบให้มันมีขนาดใหญ่มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าบรรยากาศ ที่ดาวอังคารเนี่ยมีความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศเนี่ยเพียงแค่ 1%ทีนี้เวลาใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ทำงานเนี่ยหลักการทำงานของมันก็คือนะครับส่วนที่อยู่เหนือ อากาศที่อยู่เหนือใบพัดในเวลามันหมุนเนี่ย นะครับ จะมีความดันที่ต่ำกว่าอากาศที่อยู่ด้านล่างของใบพัด เพราะฉะนั้นมันจะเกิดแรงยกโดยความดันที่อยู่ด้านล่างของใบพัดที่สูงกว่าด้านบนของใบพัด ก็จะทำให้ตัวดันใบพัดเนี่ยยกขึ้นก็ดันตัวเฮลิคอปเตอร์ให้ลอยขึ้นนั่นเอง ทีนี้ในบรรยากาศของโลกมีความหนาแน่นของบรรยากาศที่สูง ในขณะที่ บรรยากาศที่ดาวอังคารเนี่ยมีความหนาแน่นเพียงแค่ 1%เพราะฉะนั้นเนี่ย ความแตกต่างระหว่างความดันเวลาที่อยู่ด้านบนของใบพัดกับด้านล่างของใบพัดเนี่ย มันจะต่างกันนิดเดียว วิธีการก็คือจะต้องหมุนใบพัดให้เร็วมากๆ เพื่อที่จะทำให้ใบพัดเนี่ยไปตีอากาศด้านบนนะครับ แล้วทำให้เกิดการกระจายของอากาศเนี่ยก็ช่วยลดความดันลง ยิ่งหมุนเร็วเท่าไหร่ ความดันด้านบนก็จะยิ่งลดลงมากเท่านั้น ทีนี้ด้วยความหนาแน่นที่น้อยของบรรยากาศของดาวอังคารจะทำให้ใบพัดเนี่ยต้องหมุนเร็ว โดยใบพัดของตัว Ingenuity Helicopter เนี่ยหมุนเร็วถึง 2,800 รอบต่อนาที หมุนเร็วด้วยความเร็วรอบขนาดนี้ นะครับมากเป็น 10 เท่าของความเร็วของใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้อยู่บนโลก นะคงนึกภาพออกนะครับว่ามันจะเร็วมากๆจริงๆ แต่ความเร็วของใบพัดที่หมุนเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัด ยังมีขอบเขตอยู่ คือมันจะนะครับไม่สามารถที่จะหมุนเร็วจนเข้าสู่ความเร็วเสียงได้ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อใบพัดหมุนเร็วมากๆเนี่ยมันเมื่อยิ่งใกล้ ความเร็วของเสียงเนี่ย นะครับที่ดาวความเร็วของเสียงเนี่ยเป็นความเร็วของเสียงที่ดาวอังคารด้วยนะครับ ก็คือความเร็วของเสียงที่ดาวอังคารจะอยู่ที่ 242 เมตรต่อวินาที แต่ว่าที่โลกก็จะอยู่ที่ 340 เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วของเสียงที่ดาวอังคารจะน้อยกว่าโลก เพราะฉะนั้นเวลาใบพัดหมุนเนี่ย ที่ดาวอังคารหมุนเร็วก็ต้องไม่ให้มันเกินความเร็วเสียง นะที่ดาวอังคาร ก็คือที่ 242 เมตรต่อวินาที นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันความเร็วของใบพัดหมุนใกล้ความเร็วเสียงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิด drag นะครับ drag ก็คือการที่มันจะฉุด นะฉุดใบพัดเนี่ย นะครับ จะมีแรงมาฉุดใบพัด ไม่ให้มันหมุน แรงตรงนี้เนี่ยเพื่อจะเอาชนะเนี่ยทำให้โรเตอร์มันต้องทำงานหนักขึ้น ก็จะต้องกินไฟมากขึ้น เพื่อที่จะเอาชนะแรง drag ตัวแรงดึงเนี่ยแรงฉุดตรงนี้ นะครับ ก็นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงต้องสร้างโรเตอร์ให้มันมีขนาดใหญ่มาก ถ้าเราสังเกตในลักษณะตัวของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ เราจะเห็นว่าตัว body นั้นมันใหญ่มากเลยเมื่อเทียบกับตัวขนาดของเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดหรือทั้งลำ ทีนี้ตัวใบพัด ของตัว เฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็จะเป็น นะครับสองใบพัด แล้วก็จะอยู่บนแกนเดียวที่เรียกว่า coaxial ใช้แกนเดียวนะครับ NASA ออกแบบ เฮลิคอปเตอร์ให้มีลักษณะนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะได้ง่ายนะครับ จะได้มีขนาดกระทัดรัด และสามารถที่จะนะครับติดตั้ง อยู่ที่ใต้ท้องของตัว นะครับตัว rover ตัว Perseverance rover ที่ไปวิ่งอยู่บน ดาวอังคารนั่นเอง อุปกรณ์อันถัดไปที่สำคัญในตัว เฮลิคอปเตอร์นี้ก็คือตัวขา นะครับหรือเรียกว่า landing legs ขาทั้ง 4 อันเนี่ยของตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยทำมาจาก คาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน นะครับแล้วก็จะมีน้ำหนักเบาในขณะที่มีความที่แข็งแรงสูง แล้วก็ตัวขาเนี่ยก็จะต่อเข้ากับตัว นะครับข้อต่อที่ต่อเข้ากับตัว body เนี่ย โดยข้อต่อนี้ก็จะทำมาจากตัวอลูมิเนียมอลลอย นะครับซึ่งมีความเหนียวมาก แล้วก็สามารถที่จะดูดซับนะครับแรง กระแทกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาของตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเมื่อเฮลิคอปเตอร์แรกนะครับจอดลงบนพื้นดินของดาวอังคารเนี่ย นะขาก็จะมีลักษณะยืดหยุ่น นะครับแล้วก็จะช่วยลด การนะครับกระเด้งของตัวยานเฮลิคอปเตอร์เวลาที่มันลงจอดนั่นเอง ไม่ให้มันมีการกระเด้งที่สูงเกินไป นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นกับตัวยานเฮลิคอปเตอร์นี้เอง อุปกรณ์อันถัดไปในตัวเฮลิคอปเตอร์ก็คือตัวแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้กับ อยู่บนแผงโซลาร์เซลล์ที่เราเห็นทั่วไปบนโลกนะครับแต่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบแล้วก็มีการปรับจูนเป็นพิเศษเพื่อให้ตรงกับสเปกตรัมของแสง นะครับที่ของแสงอาทิตย์นี่แหละที่มาที่ดาวอังคาร เพราะว่า นะครับดาวอังคารมี บรรยากาศที่เบาบางมากเมื่อเทียบกับโลกเพราะฉะนั้นเวลาแสงที่มาถึงดาวอังคารเนี่ยสเปกตรัมต่างๆมันจะแตกต่าง นะฮะกับที่โลก แผงโซลาร์เซลล์นี้ก็มีการนะครับปรับจูนเพื่อจะให้ดูดซับพลังงานแสงให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ก็นะครับมีการออกแบบเป็นพิเศษ และพลังงานที่ใช้ในตัวเฮลิคอปเตอร์นี้ก็มาจากตัวแบตเตอรี่โดย NASA ได้ใช้แบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ชนิดเดียวกันกับที่ใช้ทั่วไปเนี่ยกับโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่ารถยนต์รถไฟฟ้ารถ EV เหมือนกับที่ใช้บนโลกนั่นเองโดยใช้จำนวนทั้งหมด 6 แบตเตอรี่นะครับหรือ 6 อัน นะครับก็จะ ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้มากถึง 500 วัตต์ นะครับแล้วก็เวลาชาร์จแบตเตอรี่ก็จะใช้เวลา 1 วันของดาวอังคาร 1 วันของดาวอังคารจะเรียกว่า sol นะครับแต่ 1 วันของโลกก็จะเรียกว่า day นะครับในการที่จะชาร์จแบตเตอรี่ทีนี้ 1 วันของดาวอังคารก็จะมีระยะเวลาประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับประมาณ 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงครึ่งก็ใกล้ๆเคียงกับ เวลา นะครับ 1 วันของโลก ตัวเฮลิคอปเตอร์ Ingenuity เนี่ย นะครับเป็น เฮลิคอปเตอร์ที่มีความฉลาดในตัวมันเองมันสามารถที่จะนำทางนะครับแต่การนำทางของตัวเฮลิคอปเตอร์นี้จะไม่เหมือนกับการนำทางของ อย่างพวกเครื่องบิน นะครับหรือเฮลิคอปเตอร์บนโลกซึ่งปกติจะใช้ระบบ อะไร GPS อย่างเงี้ยหรือใช้แม่เหล็ก นะครับ นะฮะดูแม่เหล็กที่ชี้ขั้วเหนือขั้วใต้แบบนั้นในการนำทางนะครับพวกนี้ใช้ไม่ได้บนดาวอังคารเพราะว่าดาวอังคารไม่มีสนามแม่เหล็ก ไม่มี magnetic fields เพราะฉะนั้นสิ่งที่ใช้ในการนำทางของตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยที่ดาวอังคารก็จะใช้ กล้อง นะครับถ่ายภาพขาวดำ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ นะครับ เอาภาพเหล่านี้นะครับมาประมวลผลร่วมกับเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดระยะทางนะครับวัดความสูง ที่เรียกว่า LiDAR นะครับแล้วก็บวกกับอุปกรณ์ที่เรียกว่า IMU นะครับหรือ Inertial Measurements Unit ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทั่วไปกับพวกเครื่องบินอยู่แล้วในการที่จะนำทางนะครับทำ navigate เส้นทางต่างๆนะแล้วก็ด้วยระบบประมวลผลเนี่ย นะครับคอมพิวเตอร์ นะไมโครโปรเซสเซอร์ที่อยู่ในตัว Ingenuity เนี่ยก็จะทำการนะครับประมวลผลและตัดสินว่านะครับเอ๊ะตรงจุดไหนจะเป็นจุดที่จะ บินไปจุดไหนจะเป็นจุดที่จะล่อนลงจอดแล้วก็กล้องที่ ตัวเฮลิคอปเตอร์ใช้เนี่ยจะเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูง 13 เมกะพิกเซล แล้วก็จะส่งภาพพวกนี้นะครับกลับมาที่โลกด้วยเช่นกันที่ในตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในตัว เครื่องเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มีอยู่ สองอย่างนะครับก็คือ ตัวที่อยู่ด้านบนกับด้านล่างด้านบนที่จะเรียกว่า upper sensor assembly ขณะที่ด้านล่างเรียกว่า lower sensor assembly นะครับที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างก็จะมี นะฮะ inclinometer มี IMU นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์อื่นๆที่ช่วย ในการตรวจสอบแล้วก็ นะครับช่วยลดเพื่อช่วยลดการสั่นสะเทือนของตัวเฮลิคอปเตอร์ในขณะที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ติดอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีพวกอัลติมิเตอร์ นะครับมีตัวกล้องนำทางนะครับคาเมราแล้วก็จะมีตัว IMU นะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ด้วย และภายในตัวกล่องตัว body เนี่ย ของตัวเฮลิคอปเตอร์ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ การทำงานของแบตเตอรี่เนี่ยจะต้องทำงานที่อุณหภูมิ ที่ นะครับที่อุณหภูมิสูงระดับหนึ่งไม่ใช่อุณหภูมิที่ต่ำเกินไปอุณหภูมิเนี่ยแบตเตอรี่จะทำงานได้ต้องมีอุณหภูมิมากกว่าลบ15องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้น นะครับในตัว body ของตัว Ingenuity Helicopter เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ฉนวนที่กั้น นะครับแล้วก็ด้วยบรรยากาศของดาวอังคารเนี่ยเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นตัวแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นฉนวนที่ดีด้วยนะฮะก็จะมีหุ้มตัวแบตเตอรี่อันนี้เอาไว้ นะครับเพื่อให้มัน มีอุณหภูมิที่มากกว่าลบ15องศาเซลเซียสจะได้ทำงานได้ ระบบควบคุมการบินนะครับ Avionics Board อันนี้ก็ระบบประมวลผลนั่นแหละที่ตัวเฮลิคอปเตอร์ใช้นะครับก็จะใช้ไมโครโปรเซสเซอร์แบบเดียวกับที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะรุ่นในปัจจุบันนั่นเองนะครับโดยมีอำนาจในการประมวลผลเนี่ยมีพลังในการประมวลผลเนี่ยสูงมาก นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเรื่องของเสาอากาศ เสาอากาศที่จะติดอยู่บนแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนเนี่ย นะก็จะส่งสัญญาณ นะครับมาที่ตัวยาน Perseverance Rover เนี่ยและจากนั้นก็ค่อยส่งกลับมาสู่โลกนะครับโดยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะคอยติดต่อกับตัวยานโรเวอร์เนี่ย นะครับอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ระยะในการส่งสัญญาณเนี่ยมากสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 เมตรจากตัวโรเวอร์นั่นเองทำให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยไม่สามารถที่จะบินไปไกลมากเกินกว่า 300 เมตรได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่ง นะครับลักษณะของตัว Ingenuity Helicopter นั่นเองถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของ NASA นะครับถือว่าเป็นชัยชนะของมวลมนุษย์โลกก็ได้ในการที่จะส่งยาน นะฮะที่ขึ้นไปบินได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์โลกเราเลยอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบในเนื้อหาของ Dr.กอล์ฟเรื่องเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย สวัสดีครับ